สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้มปรินดานะคะ ตอนนี้ก็อายุ ห้าสิบสาม ปีแล้วค่ะ อยู่ในทีมมา สอง ปีกว่าค่ะ รุ่นบุกเบิกเลยค่ะ เริ่มจากการเข้าทีมนะคะ ไม่ ไม่ได้แบบมีการชักชวนอะไร แค่โมมาถามว่า เอ่อ ใส่เสื้อไนกี้ไซส์อะไร หลังจากนั้นก็ประมาณเดือนหนึ่งก็มีเสื้ออ้วยอันรันเนอร์ออกมา ตอนที่เริ่มวิ่งแรกๆอ่ะ มันก็อาการเจ็บ มันก็จะเจ็บนู่นเจ็บนี่ เพราะเราวิ่งวิ่งแล้วเราก็ไม่รู้หลักว่ามันจะต้องมีการวอร์มการยืดเหยียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากเข้ามาก็เริ่มมีเพื่อน เพื่อนก็แนะนำ เพื่อนในทีมก็แนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีขึ้นยังไงก็วิ่งเร็วขึ้น นิดหน่อยค่ะ จากวิ่ง ห้าสิบห้า ก็เหนื่อยมากแล้ว ตอนนี้ก็เหลือประมาณ ห้าสิบ ค่ะ สิบเค นะคะ ระยะอื่นๆก็จาก ยี่สิบเอ็ดเค ก็ระยะฮาฟนะคะ ก็จาก สองชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้ก็เหลือต่ำกว่า สองชั่วโมงค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปจบมาราธอนก็ไม่ ไม่เจ็บ จบไม่เจ็บ แล้วก็เวลาก็ดีกว่าที่คิดค่ะ
สวัสดีครับ นนท์จากทีมอ้วยอันรันเนอร์ ก็ในทีมถามว่าอยู่ตั้งแต่ก่อตั้งไหมก็อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นแหละครับ ก็ได้มีโอกาสได้เจอกับในห้างของอ้วยอันโอสถนะครับ ก็คือในห้างโมนะครับ ก็ได้เจอกันที่ เอ็น อาร์ ซี นะครับ Nike Run Club โดยผมเป็น pacer อยู่นะครับก็ได้คุยแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องวิ่งทักษะการวิ่งกันนะครับแล้วในห้างโมนะครับก็ได้ให้ผลิตภัณฑ์ของอ้วยอันโอสถนะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นกระชายดำงาดำแล้วก็ดอกคำฝอยนะครับ จนเปลี่ยนแปลงรูปแบบพัฒนามาเรื่อยๆ จนมาเป็น วี โอ ทู อย่างทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ได้คุยกันในการจัดตั้งทีมอ้วยอันรันเนอร์ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบสามปีแล้วนะครับ สมาชิกในทีมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะประมาณสักห้าสิบคนได้นะครับครับ ก็ถ้าอยากออกมาวิ่งก็คือให้เริ่มเลยนะครับ อย่างน้อยก็เพื่อสุขภาพเรานะครับ การวิ่งไม่ได้ไม่ได้สิ่งที่ยากนะครับ ขอให้เรามีความสม่ำเสมอความตั้งใจนะครับ ถ้าว่าไม่มีความรู้เรื่องการวิ่ง นักวิ่งที่วิ่งเก่งๆ หรือว่ามาสนามกีฬาทุกคนผมคิดคิดว่านะครับ พร้อมที่จะแบ่งปันความรู้ทักษะการวิ่งนะครับ
จริงๆวิ่งแค่เราชนะตัวเองอ่ะก็มีความสุขที่สุดแล้วค่ะ วันไหนที่เราตั้งเป้าไว้แล้วเราทำได้ตามเป้า อันนั้นคือเราก็ happy แล้วค่ะ มีความสุขในทุกๆวันที่วิ่ง หลังจากวิ่งจบก็จะ รู้สึกดีมากค่ะ มันได้เหงื่อออกได้ออกกำลังกายได้เจอเพื่อน